ว คณะสีแดง ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงดังๆหน่อยครับคณะสีแดง
ภาคภูมิใจ อารยธรรมอันยิ่งใหญ่ของพวกเราจังหวัดสุรินทร์ สวัสดีครับ สวัสดี โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ ไม่มีดินผืนใดให้ใหญ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้ามาเจอน้องมา มาเที่ยวเมืองสุรินทร์ ถึงเทศกาล หนึ่งสองสาม
คณะสีแดง ดูความเก่งกาจในการคล้องช้างของพระยา ขึ้นเป็นเจ้าเมืองสุรินทร์คนแรกเฉกเช่นกับความ ยิ่งใหญ่ที่ยอมเสียสละเลือดเนื้อจนได้ซึ่งแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเราทุก
พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่พักดีร้าย เวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ก็ยอมเปลี่ยนโลกยังไม่สิ้นหวัง ดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย
ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านการทหาร ปกป้องบ้านเมือง และทรงดูแลเหล่าทหารกล้าทุกนาย ผู้ที่เป็นเสมือนรั้วของชาติ เป็นข้าพระบาทดูแลคนไทยเสมอมา
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป